วันนี้ก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เป็นเพราะว่าฟาร์มนะ
อือฮึ
แล้วดู
อือฮึอืม
การเทรดวันนี้โคตรวุ่นวายเลย
ดูวุ่นวายจริงๆอะ
ไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมเนี่ย
คือ
ไอเนี่ยมันบอกมันบอกขอปูบอกไอนี่บอกเค อะไรนี่บอกกากไอ้ <laughs> ไม่รู้มันแลกอะไรกันเว้ย
เอ้า
แต่ของพี่ยังแบบ คือไม่รู้นะเว้ยแต่จากประสบการณ์พี่ว่าช้างกับทีเล็กมันพอๆกันอะ ในด้านของ พี วี พี นะ สรุป เทรดวันนี้น่าน่าจะยังไม่มีใครแบบอาหารกันลงตัวนะ แต่จริงๆเมื่อกี้นี่อยู่กันเยอะมากกว่านี้อีก
เกลียดลายเส้นตัวเองมากเลยเกลียดลายเส้นเก่าตัวเองมากเลยแต่ก็น่ารัก
เดี๋ยวดิ ตรงนี้คือแบบว่า ยังยังไม่แล้วกันเลยเห็นก็จุ่มกันตรงนี้มานานแล้ว What the fuck คุณเสือ
จริง
What the fuck เสือทีโพสไปไหนวะ
ฮะ
What the fuck เสือทีโพสอ๋อ
<laughs>
เหี้ยอะไรคือการที่เสือเสือกระโดดมากางแขนไว้เหี้ย ยังไงกันวะเนี่ย คือเหมือนเหมือนฝั่งนึงก็ จะเอาชาโดว์ฝั่งนึงก็ก็จะเทรดเอาผลอีกฝั่งนึง เหมือนอารมณ์ประมาณว่าไง แดงแดงแลกชมพูอะไรเงี้ย แม่งกดกันยับเลย กูรำคาญว่ะพี่เสือ
อืม พี่
ไอ้ไอ้นี่ก็ยังยังดิวไม่ได้นะเนี่ยอ่ะลองดูดิลองใหม่ลองใหม่ เวนอม รู้สึกช้างมันจะมีนะ ใช่ช้างมันมีแล้ว กราฟฟิตี้ อ่าเอาได้แล้วกัน ดูดิเขาจะเปิดอะไรมา เอาไว้นิ่งไปเลยวะ อยู่ปะเนี่ยฮัลโหล
อืม
นาย เหมือนไม่อยู่ไง น่าจะ เอ เอฟ เค ไปแล้วหรือเปล่า อ่ะคร่าวๆก็มาดีนะผมก็ ไม่ได้หายไปไหนนะคือก็ฟาร์มอยู่เรื่องลงดันก็ยังยังไม่มีใครนี่นะ วันนี้ก็วุ่นวายเรื่องการเออทำเพจแล้วก็กะว่าจะทำดิสด้วยนะ ก็เลยไม่ได้ว่างทำคลิปนะ ก็มาลงนิดหน่อยว่าเออ ช่วงนี้ก็กำลังกำลังหาที่อยู่ อ่าผลมาเตรียมขายเตรียมแจกนะ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะใครที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ ไม่ได้หายไปไหนนะก็ยังอยู่ยังอยู่นะครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่ ในวันที่พร้อมใน อี พี หน้าบ๊ายบายโชคดี